Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย เสื้อยืดฮานคู่ plus รุ่น Air Mesh แบรนด์ซุปไก่สกัดผสมขมิ้นชัน อาราบัสชิลคัพกาแฟดริปพร้อมดื่ม แปรงสีฟันซิสเทม a สลิมเทค
กลับมาสนุกกันต่อนะครับ Hollywood Game Night Thailand นะฮะ ต้องบอกเลยว่าเกมของเรานี่สูสีกันมากนะครับแปดต่อเจ็ดคะแนน เพราะฉะนั้นตรงนี้คะแนนมันจะค่อยๆไล่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่ละเกมที่เราเอามาให้เล่นกัน แต่ก่อนที่ไปแข่งขันเกมต้องถามคุณโจ้ก่อนครับว่าตอนนี้ลูกสาวคุณเนี่ยกลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ของเมืองไทยตามคุณพ่อแล้ว เพิ่งเห็นเพิ่งเล่นภาพยนตร์ด้วยใช่ไหมฮะกับชาวเกาหลีเหรอ
ครับกับนักร้องนำวง ซี เอ เอ็กซ์ คุณแพจินยองครับผม
โอ้ นี่ดูตอนนี้ลูกสาวเข้าวงการแล้ว
ก็ต้องขอฝากฝังพี่น้องไว้ด้วยนะครับ
ครับผมดีมากฮะเราจะมันเป็นภาพยนตร์เรื่องอะไรอะไรยังไงบ้างครับ
เป็นภาพยนตร์เรื่องร้านของเก่านะครับที่ร่วมทุนสร้างสิงคโปร์เกาหลีไทยอินโดนีเซียครับผม
เฮ้ยนี่หมายความว่ามันเป็นหนังอินเตอร์เลยดิ
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าถ้าลูกคุณดังขึ้นมานี่คุณต้อง act art เลยใช่ป่ะ
ผมก็จะรออดูแลเรื่องการเงินให้ลูกครับผม
ช่วงเวลาเอาคืน
เป็นสิ่งที่ดีมากๆหลังจากที่คุณลูกดูแลเรื่องการเงินของคุณพ่อมานานตอนนี้คุณพ่อก็จะดูแลเรื่องการเงิน
ครับ ครับผม ขอบคุณมากครับ
นะฮะเยี่ยมเลยครับผมนะอ่ะ
ขอบคุณมากครับอันนี้เหลือใบสุดท้ายแล้วเอาไหมฮะอันนี้เหลือใบสุดท้ายแล้วเอาไหมฮะ ไม่ได้ขายหวย
ไม่ใช่ เฮ้ยอันนี้ดี
ขาย ขายแปดสิบป่ะ
อ่าได้เอาพนุ่มอ๋อขอบคุณมาก
ขอบคุณมากครับผมแหมเหมือนเหมือน
ครับผมรวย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 
ใจดีด้วย
รวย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 เกมต่อไปเนี่ยพวกคุณต้องวาดรูปกันให้เก่งนะครับเพราะเกมนี้สนับสนุนโดยกาแฟดริปพร้อมดื่มอาราบัสชิลครับในเกมนักวาดมือไว
ใจดี
เอาแหละเกมนี้ใช้จินตนาการในการวาดภาพอย่างเต็มที่ ผมเลยมีเครื่องดื่มที่จะเพิ่มความสุนทรียภาพให้พวกคุณได้ดื่มกันจัดออกมาจัสติน
ว้าว
ขอบคุณมากครับ เชิญเชิญใครอยากดื่มดื่มเลยนะครับนี่เลยครับกาแฟดริปพร้อมดื่มอาราบัสชิลครับ สายกาแฟดริปเนี่ยต้องถูกใจอย่างแน่นอนนะการดริปของกาแฟคือการใช้น้ำร้อนค่อยๆรินลงไปบนกาแฟคั่วบดช้าๆและจะได้รสชาติที่ดีนุ่มหอมมากๆออกมาที่สำคัญเขาใช้เมล็ดกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ จากประเทศบราซิลครับผมแล้วก็ยังเอาใจด้วยการทำหลายหลากรสชาติไม่ว่าจะเป็นลาเต้มอคค่าคาราเมลมาเกียโต้หรือนี่ฮะที่ผมถืออยู่เอสเปรสโซ่นี่เลยนะครับใครชอบแบบไหนก็หาเลือกซื้อกันได้แล้วนะครับเอาละดื่มกันสุนทรีแล้วเรามาแข่งเกมกันเลย หมวดหมู่ที่เราจะเล่นคือสิ่งที่ควรมีในการแคมปิ้ง
แคมปิ้ง
แคมปิ้งมีอะไรบ้างเตรียมตัวให้ดีนะฮะเพราะฉะนั้นคนวาดนะครับสองคนที่จะมายืนข้างๆผมคือคุณโจ๊ก เจอกับคุณบะแลงปอ คนที่จะตอบตรงนู้นนะครับคุณชินกับคุณซาร่าครับไปยืนตรงนู้นเลย
เฮ้ย เฮ้ ย
ใส่หัวเลยฮะ โอ้มีการดูแลกันขนาดนี้เลยตั้งแต่คุณได้ยินว่าลูกสาวเขาเป็นซุปเปอร์สตาร์นี่คุณเอาใจใส่เลยเหรอคุณคิดการใหญ่
เฮ้ยมันแน่นไปไหมอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่พี่โจ๊ก
นี่ว่ามันแน่นไปนะ
อ่า
โอเคโอเค
พร้อมสิ่งที่คุณต้องวาดคือสิ่งสิ่งนี้พร้อมแล้ว เริ่ม
อ๋อ อ๋อโห
บาร์บีคิวเหรอ เตาอบเตาผิง
ตะเกียง
ตะเกียงฝั่งนี้ฉวยโอกาส
เก่งเลยวะ
คุณดู
เฮ้ยซาร่าซาร่าเสียว
ชิน
Wait, what the
ของเรา
เก่งอ่ะ
ฮะ
Wait, what?
ตะเกียงอะไรพี่จ๊อกเขาว่าชัดมาก
ชินคุณดู นี่ เขาวาด
เขาว่าชัดมาก
เขาวาดแค่นี้แค่นี้ซาร่าก็สามารถบอกได้เลยคือตะเกียงถ้าเป็นผมเนี่ยผมกำลังบอกเลยว่าชักว่าวแน่ๆชักว่าวแน่ๆ
แค่นี้มัน มีว่าวอ่ะ
<laughs> มันเหมือนว่าวมากเลยฮะตะเกียงคุณสุดยอดครับเอาคะแนนไป
จริง
ครับตะเกียงตะเกียง
ฮะ
ตะเกียงไงพี่ตะเกียง
เดี๋ยวคุณดึงออกแต่
โจ๊ก
ไฟไง
เดี๋ยวคุณคุณ
วาดชัดมาก
ไม่คุณคุณทำถูกแล้วแหละผมโง่เอง
อ่ะ ต่อไปนะครับคุณซาร่ากับคุณชินมาวาดครับคุณสองคนไปนั่งลงแล้วก็คนตอบคือคุณดาวและคุณจียอนครับไปตอบตรงโน้น
จี I'll try my best นะเพื่อน
เตรียมตัวครับ
ไปปะ
สิ่งที่ต้องมีตอนไปแคมปิ้งคุณสองคนต้องวาดสิ่งนี้ใครตอบก่อนได้ก่อนพร้อมแล้วเริ่ม
Campfire
ไฟฉาย
ตะเกียบ
ไฟฉาย
lamp เอเอเอ
ไม่
เอ เอ
เร็วเร็ว
อะไรอ่ะ
เต็นท์เหรอเต็นท์ไฟฉายไฟฉาย
ไฟ ไฟ
ไม่ใช่ไฟฉายครับ
อะไรอะอะไรวะ
ห้ามช่วยนะครับห้ามช่วย
ที่นั่งเก้าอี้ ชินวาดแย่มากเลย เอออะไร
คน
คน
ส่องไฟส่องไฟ กล้องส่องส่องไฟ
กล้องส่องทางไกล
กล้องส่องทางไกลจียอนตอบก่อนครับเอาไปหนึ่งเอาไปคะแนนไป
พร้อมกัน
ไม่แล้วเมื่อกี้
ยากอ่ะ
เมื่อกี้อันเนี้ยไม่เท่าไหร่ตอนแรกผมวาดอย่างนี้
โอ้ดูแย่มากเลย
ใช่มันคืออะไร
อันนี้ใครวาด
พี่ชินครับ
ชิน
ซาร่า
อะไรขาดก็ไม่รู้
คุณมีความต้องการที่จะเอาอวัยวะของคุณพุ่งไปดวงจันทร์เหรอฮะ
เออ
ซาร่าไหนบอกว่าเป็นลูกศิษย์ดาวินชีอะไรไง
ปกติจะวาดภาพเหมือน อ๋อ
อ๋ออันนี้คือภาพอะไรภาพไม่เหมือน
อันนี้เป็นภาพเป็นแบบลากโครงสร้างเส้นซึ่งไม่ค่อยถนัด
abstract
นี่นี่เขากำลังจะพยายามจะวาดอยู่ว่าไอ้คนนี้มันยืนอยู่ใช่ไหม
abstract ครับ
มันยืนอยู่นี่มนุษย์นะ
ยืน ครับ
ไม่ใช่ยานอวกาศ
อ๋อ มันผิดที่หนูเองที่หนูจินตนาการเพื่อนไม่ได้
อ่ะ จบไปครับอ่ะ
เก่งมากจียอน
คุณดาวคุณจียอนมาวาดรูปครับคุณไฮและคุณแอร์ไปตอบครับ
เอ๊ะเหรอ
ใครตอบก่อน ตอบได้เร็วกว่าได้คะแนนไปพร้อม นี่คือสิ่งที่คุณต้องวาด
แคมป์เต็นท์
เต็นท์ถูกต้องได้เลย ดูดูการวาดคนที่วาด แล้วได้อารมณ์มาก
ใช่
นี่แค่นี้เลย
ยอดเต็นท์รู้เลยรู้เลย
สองสองเส้นได้แคมป์ได้เต็นท์ นี่เขากำลังจะโอ้โหนี่นี่น่าอยู่กว่าเยอะ เต็นท์นี้น่าอยู่กว่าเยอะเต็นท์นี้ยังยังไม่จบเลยแต่คนนี้ตอบได้เร็วกว่าเพราะฉะนั้นทางนี้ได้คะแนน
เย้ เจ๋งว่ะ
อ่ะ คุณไฮคุณแอร์มาวาดครับคุณสองคนมาวาดคุณโจ๊กและคุณแมลงปอไปตอบครับเชิญ พร้อมสิ่งที่คุณต้องวาดคือสิ่งสิ่งนี้ สิ่งที่สายแคมปิ้งต้องมีคือนี่นะ
แก้วกาแฟ
กระทะหม้อ
แก้วกาแฟถ้วยกาแฟ
แก้วกับ
กาแฟได้ครับกาแฟ ใครตอบกาแฟมาได้ไปเลยฝั่ง
อาราบัส
อาราบัสอาราบัส
นี้ใช่ไหม อ่าอุ้ยตอบว่ากาแฟอาราบัตด้วย
อาราบัสครับ
อย่างนี้ได้ไปอีกห้าสิบคะแนนครับ
นี่
น่าคล้ายๆกัน
โคตรลำเอียงเลยนะฮะ
อุ้ยพี่แอว่าสวยมากอะ
คือนี่เหรอ
อันนี้ อันนี้คุณสายการ์ตูนถูกแล้วล่ะ
เออได้เลยอะ
ออกมาแนวน่ารักน่ารักอะไรที่คุณกำลังขายอยู่อะโคตร work เลยเพราะนี่มันเหมือน
ใช่ไหม
ใช่เหมือนมาก
แก้วกาแฟแบบร้อนเลยอันนี้
กาแฟร้อน
อันนี้เหมือนขนมปังอะ
อันนี้อันนี้อันนี้เหมือนขนมปัง
ขนมปัง
ใช่ไหม ขนมปังหรือว่ากำลังทำโอเลี้ยงอะกำลังรอโอเลี้ยงลงอยู่เลย
อ่า
ใช่ใช่นะฮะฝั่งนี้ได้คะแนนไปเพราะฉะนั้นคู่ต่อไปครับคุณโจ๊กคุณ
เพราะเป็นภาพเคลื่อนไหว
ผมครับ
แมลงปอมาวาดครับแล้วคนที่ตอบคือคุณซาร่าและคุณชินครับเชิญ สิ่งที่คุณต้องมีตอนไปแคมปิ้งคือสิ่งสิ่งนี้ครับพร้อมแล้ววาด
เก้าอี้ ไม่ใช่ ไปไหนอะ
กระทะ
กระทะเหรอหม้อไฟเตาปิ้งเตาปิ้งย่าง
กองไฟ
ห้องน้ำ
อะไรวะเนี่ย
ชักโครก
ช้าๆใจเย็นๆ
เตารีด
วาดให้ชัด
มันเหมือนเตารีดจริงๆ
ถ้วยถ้วย
ไส้กรอก
ไอไอกระบอกน้ำกระติกน้ำ
เกือบแล้ว
กระทะ
กระติกนะพระเหรอ
สร้อยคอสร้อยพระ
พระอะไรครับ
หิ้งพระ
พระเครื่อง
มีพระ พระเครื่อง
เยี่ยมมากพี่ค่ะ
อันนี้นะ ทำไมตอบไม่ได้อันเนี้ยน่าจะใช่
เออใช
มันคือ
่
อันเนี้ยพอดูปุ๊บนะรู้เลยว่า
สร้อยอันนี้สร้อยพระอะ
เอออันเนี้ยใช่แต่เราก็เราก็
พระเครื่อง
ก็ยากอยู่
พอพอมันไม่รู้อะ
ไม่ถ้าเกิดว่าวาดตรงหน้าคออะไรอย่างเงี้ยมันจะชัดกว่าไง
ยาก
ต้อง ต้องต้องวาด
แล้ววาดพาดมาตรงเนี้ย
ไม่พี่โจ๊กพี่ไปคุยกับลูกศิษย์ดาวินชีพี่คุยไม่รู้เรื่องหรอก ยังไงพี่ก็คุยไม่รู้เรื่อง
เออ
คือวิธี
ใช่
เขามองอีกแบบนึงมัน
การถ้าจะสื่อสารกับซาร่าง่ายๆคุณต้องวาดต่อสายเนี่ยจากตรงนี้
ใช่
วาดต่อมานี่เลย
เอ อ
แล้วมีพระแล้วก็ห้อยกลับไปเพื่อให้เห็นเพราะไม่งั้นเขามองภาพไม่ออก
เนี่ย มันเป็น เป็น realistic art
อันนี้อะไรนี่ว่าอะไร
ผีอะผี
อ๋อเขาสื่อสารคือ
อืม
อ๋อผ
กำลังวาดผีอยู่แล้วก็พระเครื่องอยู่ตรงนี้
ี โอ้เก่งมาก
สุดยอด
คะแนนคุณได้ไป
สุดยอด
นะฮะเอาละ
ชินเก่งมากอ่ะ
ยอม
ซาร่ากับคุณชินมาวาดครับแล้วคนที่ไปตอบคือคุณดาวและคุณจียอนครับเชิญ
ยอดไหมครับพี่ชิน
เยี่ยมมากครับคุณนายฟอส
สิ่งที่ต้องมีในการแคมปิ้งนี่แน่
โอ้ my god
อะไรวะ
อะไรอะ
อะไรไข่
กระทะ อะไรอะ
เตาย่างโต๊ะอาหารโต๊ะอาหาร
หมา
มีย่างครับมีคำว่าย่างครับอะไรย่างครับ
ไก่ย่างบาร์บีคิว
ไก่ย่าง
ไก่ย่างได้ไปอีกแล้ว
ไก่
โอ้โห
ซาร่าเหมือนซาร่าเหมือน
เฮ้ย เออเมื่อแล้วตอนนี้เมื่อแล้ว
นึกไม่ถึง
รวมกันต้องเอารวมกันอันนี้มีวาดไก่เป็นๆอยู่
กำลังจะวาดไฟ
นี่กำลังจะวาดไฟด้วย
เพราะว่าเป็นคนเป็นไก่ไงมันเลยง่าย
เอาละเรียบร้อยขอบคุณมาก วาดรูปได้น่ารักมากๆคะแนนเทไปฝั่งนี้เยอะมากเลยทีเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นคุณดาวกับคุณจียอน มาวาดครับแล้วก็คนที่จะไปตอบนะครับคุณแอร์กับคุณไฮครับเชิญ
เอ้ย
นี่ฮะวาดสิ่งนี้
โอ้ย
รถจี๊ป เอ่อเตาเตาถ่าน
ไม่ใช่
ที่นอนเหรอ
ที่นอน
ไม่ใช่ที่นอน
ถุงนอน
ถุงนอนไม่ไหม
แผนที่
แผนที่
อะไรวะ
นี่ไงแผนที่
อะไรอ่ะ
สามสิบทำไมอ่ะ
จะเขียนว่า อี ยู
แต่เขียนไม่ได้เขียน อี โอ อี โอ อี โอ มึงไปช่วยกูด้วย
อี ยู อันนี้ อี ยู
อ๋อหมายความว่าจะวาดแผนที่อยู่ไงฝั่งนี้อะไร
ยุโรปอะไรอย่างเงี้ย
นี่ฮะ
เขากำลังจะวาดประเทศไงใช่ไหม
นี่เขาจะเลาะประเทศเลยแผนที่คุณ
นึกว่าถุง
กะว่า คุณจะวาดประเทศไทยวาด
มันแบบเหมือนแบบเป็น
เป็นเส้นแผนที่
อะไรเงี้ยแล้วนี่กำลังจะ
เป็นภูมิประเทศ
รถยนต์ตรงนี้
อ่ะแต่ฝั่งนี้ตอบได้เอาคะแนนไป อ่ะคุณไฮคุณแอร์มาวาดครับแล้วคนที่ไปตอบต่อนะครับคุณโจและคุณแมลงปอ สิ่งที่ต้องมีในการแคมปิ้งคือสิ่งสิ่งนี้
โห
รถเข็น
มีรถครับ
รถบ้าน
รถบ้าน
น่าเกลียดมากน่าเกลียดมาก
พระเจ้า มันเกิดขึ้นไวมากเลย
มันเกิดขึ้นไวมากคนนี้กำลังจะวาดเหมือนกับคนนี้แต่ยังใส่หลังคาไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เตรียมจะใส่หลังคาและอันนี้ใส่หลังคาก่อนก็เลยกลายเป็นรถบ้านได้คะแนนไปจบเกม
เย้ขอบคุณครับ
อ่าถอดได้ครับถอดได้อุปกรณ์วาดของคุณนะฮะสำหรับเกมเกมนี้นะครับผมแมลงปอนะครับได้ไปหกคะแนนบวกของเก่าอีกสองนะครับและคูณสองเท่ากับสิบสองบวกของเก่าอีกแปดนะครับเป็นยี่สิบคะแนนนำไปก่อนยี่สิบต่อสิบเอ็ด
โอ้ย
สำหรับผู้ชนะในเกมเกมนี้นะคือคุณแมลงปอครับผมมีของมาให้กับผู้ชนะด้วยวางไว้ตรงนั้นและขึ้นมายืนตรงนี้เลยครับ เชิญเลยครับ ในเมื่อคุณชนะในเกมเกมนี้นะครับรับกาแฟดริปพร้อมดื่มอาราบัสชิลครับทั้งหมดนี่เลยครับเชิญ
อุ้ย
เฮ้ย ว้าว โอ้โห
โห
แต่คนแพ้อย่างคุณไฮก็ได้ของเช่นเดียวกันครับเชิญทางนี้ฮะมาเลยฮะ
ค่ะ
อ้าวจัสตินเอาออกมา เชิญรับไปเหมือนกันนะครับนี่ครับอาราบัสชิลครับขอมอบให้นะและเกมหน้าเรามาปาร์ตี้กันต่อนะครับกับเกมใบ้คนละคำเดี๋ยวกลับมาสักครู่เดียว
เกมนี้นะคะนักวาดมือไวทักษะการวาดรูปของไฮก็คือศูนย์ค่ะแต่พี่ๆในทีมทักษะการวาดรูปคือปังมากเกมนี้นะคะแมงปอไฮอ่อนข้อให้เฉยๆค่ะเกมหน้าพลังไฮจะกลับมาแล้วค่ะก็อยากจะดูเฉยๆว่าถ้าเธอเป็นยังไงฉันก็เลยอ่อนข้อให้เธอนิดนึง